สวัสดีครับผม พบกับช่องหนูใบเตยนะครับผม วันนี้หนูใบเตยก็อยู่บ้านนะครับผม ในช่วงเย็นๆนะครับผมก็ฝนตกนะครับผม เอ้ยฝนตกนะครับผมบ้านหนูใบเตยก็ โรงช้างหนูใบเตยนะครับผมก็ยังไม่เสร็จนะครับผม นี่ <laughs> มีแต่เสานะครับผมแล้วก็กำลังจะสร้างนะครับผม ตอนนี้ก็กำลังเริ่มสร้างนะครับผมก็ <coughs> ยัง ไม่มีนะครับผมยังไม่มีหลังคาเหล็กสันไทยนะครับผมที่จะนำมา สร้างโรงช้างนะครับผมให้หนูใบเตยนะครับผม <coughs> สำหรับอุปกรณ์ที่ยัง ขาดอยู่นะครับผม พ่อขวานก็ มาถ่ายคลิปนี้นะครับผม เพื่อให้ได้เห็นนะครับผมชีวิตความเป็นจริงนะครับผม ชีวิต ประจำวันนะครับผมที่ได้พบเจอนะครับผม ยามฝนตกนะครับผม และในช่วงกลางวันนะครับผม ยามแดดร้อนนะครับผม ตอนนี้พ่อควานก็กำลังเริ่มสร้างนะครับผม <coughs> เริ่มสร้างโรงช้างให้หนูใบเตยนะครับผม ที่คะแนนนะครับผมคะแนน ของคุณพ่อคุณแม่ เอฟ ซี นะครับผม ช่วยสมทบทุนนะครับผม อยากให้หนูใบเตยมีโรงช้างนะครับผมได้พักพิง ในยามฝนตกนะครับผมในยามแดดร้อนนะครับผม ทั้งพ่อควานก็ขายนะครับผมขายผลไม้นะครับผม ตะกร้าละห้าสิบคะแนนนะครับผม เพื่อหาทุนนะครับผมมาสร้างโรงช้างนะครับผม ให้หนูใบเตยนะครับผม ตอนนี้ก็ซื้ออุปกรณ์มาก็เกือบจะครบแล้วนะครับผม ก็ยังขาด อย่างเดียวนะครับผมก็คือหลังคาเหล็กสันไทยนะครับผม หลังคาเหล็กสันไทยนะครับผมก็ประมาณ สามหมื่นกว่าคะแนนนะครับผมสามหมื่นกว่าคะแนนนะครับผม ก็พ่อควานก็ยังไม่มีทุนนะครับผมก็เลยไม่ได้เข้าไป สอบถามเรื่องราคานะครับผม <coughs> สำหรับหลังคาเหล็กสันไทยนะครับผม แต่ ช่างก็ได้กะประมาณนะครับผม ก็ได้บอกราคาคร่าวๆกะประมาณนะครับผมเพราะว่าช่วงนี้ก็เหล็กก็ ราคาขึ้นนะครับผมเหล็กก็ราคาสูงนะครับผม <coughs> พ่อควานก็ขายผลไม้ครับผม ขายผลไม้ทุกวันนะครับผม ทุกเช้านะครับผมทุกเช้าทุกเย็นนะครับผม <coughs> เพื่อ สะสมคะแนนนะครับผมไปซื้อ หลังคาสันไทยนะครับผม เพื่อที่จะสร้างโรงช้างนะครับผมให้หนูใบเตยนะครับผมได้สำเร็จนะครับผม นี่ก็เป็นหมายเลขบัญชีนะครับผม แล้วก็ ตะกร้านะครับผมตะกร้าละห้าสิบคะแนนนะครับผม ก็เป็นอาหารช้างออนไลน์นะครับผมช้างตกงานนะครับผม เพื่อหาคะแนนนะครับผม สร้างโรงช้างให้หนูใบเตยนะครับผม <coughs> พ่อควานก็ ไหลขายมาเรื่อยๆนะครับผมตั้งแต่ต้นนะครับผม ตอนนี้ก็เหลืออุปกรณ์สิ่งสุดท้ายนะครับผมก็คือ หลังคาเหล็กสันไทยนะครับผม ตอนนี้กำลังสร้างนะครับผม วนซ้ายวนขวาเลยหนูใบเตยนะครับผมเพราะว่าฝนตกนะครับผม ต้นสับปะรดที่พ่อควานให้ก็เหยียบเละหมดนะครับผมก็เละ เละหมดนะครับผมก็มีแต่โคลนนะครับผม นี่ครับผมสายฝน ก็โปรยปลายนะครับผม สำหรับช้างน้อยนะครับผม ช้างน้อยวัยเก้าขวบนะครับผม <coughs> ก็ยืนตากฝนนะครับผมตากแดด ในช่วงกลางวันและกลางคืนนะครับผม <coughs> ก็พ่อควานก็อยากให้คุณพ่อคุณแม่ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผม ได้เห็นนะครับผมความเป็นอยู่นะครับผม <coughs> ของน้องใบเตยนะครับผม ในยามฝนตกนะครับผม <coughs> และในช่วงกลางวันนะครับผมในยามแดดร้อนนะครับผม หนูใบเตยก็ โยกนะครับผมยิ้มเล่นเปียกแฉะนะครับผมต้นสับปะรดนะครับผมก็ เปื้อนโคลนนะครับผม ก็เปื้อนโคลนนะครับผม <coughs> บางทีน้องก็ทานนะครับผมบางทีน้องก็ทานไม่ได้นะครับผม สำหรับการสร้าง โรงช้างนะครับผมของหนูใบเตยนะครับผม ก็มีคุณแม่ เอฟ ซี ใจดีนะครับผมท่านก็ ประสงค์ไม่ออกนามนะครับผมท่านประสงค์ไม่ออกนามนะครับผมได้ สมทบทุนนะครับผม สร้างโรงช้างนะครับผมหนูใบเตยนะครับผมก็หลายคะแนนเลยทีเดียวนะครับผม <coughs> ก็ท่านก็มี จิตใจเมตตานะครับผม อยากให้หนูใบเตยนะครับผมมีโรงช้างนะครับผม ให้หนูใบเตยได้มีที่พักพิงนะครับผม พ่อควานก็ขอขอบพระคุณนะครับผม คุณพี่ใจดีนะครับผมคุณพี่ ท่านไม่ประสงค์จะออกนามนะครับผม ก็ขอให้คุณพี่มีความสุขนะครับผมทุกคืนวันนะครับผม ปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้ได้ดังใจปรารถนานะครับผม ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บทั้งปวงนะครับผม แล้วก็อีกท่านหนึ่งนะครับผมก็คือ ท่านอาจารย์นะครับผม ท่านอาจารย์นฤมลนะครับผมท่านอาจารย์นฤมลนะครับผม ได้ระดมทุนนะครับผมมา ช่วยนะครับผมสร้างโรงช้างนะครับผมหนูใบเตยนะครับผมก็ หนึ่งหมื่น สองพันกว่าคะแนนนะครับผมก็ ก็มากกว่านั้นนะครับผมมากกว่านั้นอยู่นะครับผม ก็เปิดระดมทุนมาก็มากกว่านั้นนะครับผมก็ได้มาเรื่อยๆนะครับผม <coughs> แต่พ่อควานก็นำไปซื้ออุปกรณ์นะครับผมซื้ออุปกรณ์ในการสร้างโรงช้างนะครับผม ก็ใช้จนหมดนะครับผมจนหมดแล้วนะครับผม ตอนนี้ก็มาถึง จนจะ จบแล้วนะครับผมก็คือ หลังคาเหล็กสันไทยนะครับผม <coughs> ที่ยังขาดอยู่นะครับผม ก็ประมาณ สามหมื่น กว่าคะแนนนะครับผมคุณพ่อคุณแม่ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผม พ่อควานก็มาไลฟ์สดขายผลไม้ทุกวันนะครับผม เพื่อหาคะแนนสมทบทุนนะครับผมสร้างโรงช้างให้หนูใบเตยนะครับผม ก็ โรงช้างนะครับผม ทั้งอุปกรณ์ต่างๆนี้นะครับผมก็ได้มาจากคุณพ่อคุณแม่ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผมที่ช่วยสมทบทุนนะครับผม
ผมได้เธอเสียจ้าผมเอาเอ้ย
และช่วย อุดหนุนผลไม้นะครับผม ได้ช่วยอุดหนุนผลไม้นะครับผม <coughs> พ่อควานก็ เอามารวมกันนะครับผมแล้วก็เอาไปซื้ออุปกรณ์นะครับผมมาสร้างโรงช้างนะครับผม ให้หนูใบเตยนะครับผมก็ตามยอดที่พ่อควาน ลงในเพจ Facebook นะครับผม ว่าจำนวนเท่าไหร่นะครับผมใช้ไปเท่าไหร่เหลือเท่าไหร่นะครับผม ก็พ่อควานก็ ในคลิปนี้นะครับผมก็ได้ มาลงคลิปบอกกล่าวคุณพ่อคุณแม่ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผม ณปัจจุบันนี้นะครับผมก็ ยอดนะครับผมที่คงเหลือนะครับผมตั้งแต่ซื้อเหล็กชุดใหญ่มานะครับผม ตอนนี้ก็ สามพัน สามพัน กว่าคะแนนนะครับผมที่ยังค้างอยู่ใน บัญชีนะครับผมณปัจจุบันนี้นะครับผม พ่อควานก็ขอกราบขอบพระคุณคุณพ่อคุณแม่ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผม ที่เมตตานะครับผมครอบครัวหนูใบเตยนะครับผม อยากให้หนูใบเตยนะครับผมมีโรงช้างนะครับผมไว้บังฝนบังแดดนะครับผม ในยามฝนตกนะครับผมในยามแดดร้อนนะครับผม อยากให้หนูใบเตยนั้นนะครับผมอยู่ดีกินดีนะครับผมอยู่สุขสบายนะครับผม ยามฝนตกก็กินอิ่มนอนหลับสบายนะครับผมเพราะว่ามีโรงช้างนะครับผมไว้บังฝนนะครับผม ยามกลางวันก็ไม่ร้อนแดดนะครับผมเพราะมีโรงช้างนะครับผม ไว้บังแดดนะครับผม คุ้มหลังนะครับผม <coughs> มาให้น้องนะนะครับผมได้ร้อนแดดนะครับผม ก็ได้กินหญ้ากินอาหารนะครับผม นอนหลับสบายในช่วงกลางวันนะครับผม สำหรับช้างตัวน้อยๆนะครับผมน่ารักน่าเอ็นดูนะครับผม ก็เป็นที่รักที่ชื่นชอบของเด็กๆนะครับผมในหมู่บ้านนะครับผม เหมือนดังในคลิปนะครับผมใน YouTube ที่พ่อควานได้ลงไปนะครับผม ในเพจ Facebook นะครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับผมพ่อควานก็อยากให้คุณพ่อคุณแม่ เอฟ ซี นะครับผมทุกท่านนะครับผม ได้เห็นนะครับผมความเป็นอยู่นะครับผมความเป็นอยู่ ของหนูใบเตยนะครับผมในยามฝนตกนะครับผม ก็ พ่อควานก็ขอฝากนะครับผมฝากคุณพ่อคุณแม่ เอฟ ซี นะครับผม ช่วยอุดหนุนผลไม้นะครับผม พ่อควานนะครับผมเพื่อที่จะนำไป ซื้อหลังคาเหล็กสันไทยนะครับผมมาสร้างโรงช้างนะครับผม ให้หนูใบเตยนะครับผมได้สำเร็จนะครับผม สุดท้ายนี้นะครับผมพ่อควานก็ฝากกดไลค์นะครับผมกดแชร์นะครับผม กด Subscribe นะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจนะครับผม ให้พ่อควานและหนูใบเตยด้วยนะครับผม พ่อควานก็กราบขอบพระคุณมากครับผมสวัสดีครับ